นี่นะครับผมก็จะ drop มาหมดเลยนะ drop ทับทิมมรกตแล้วก็ไข่มุกด้วยนะคุณผู้ชมนะครับสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมเราจะคุณผู้ชมเราอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity นั่นเองครับคุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมี1จุดที่จะมาแนะนำนะครับผมจุดนี้เนี่ยนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมวิ่งไปนะครับมันจะสามารถที่จะ drop เพชรออกมาให้คุณผู้ชมได้นะครับผมนี่โอ้โหดูดิอันนี้คือผมวิ่งเองนะมันก็หลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะคือแบบว่าเวลามันเหลืออะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบมาวิ่งปั๊มเล่นอะไรประมาณนี้นะมันจะได้ทั้งเพชรอัญมณีต่างๆนะครับผมทับทิมนะครับเนี่ยพวกเนี้ยพวกกล่องคริสตัลพวกอะไรเงี้ยก็คือผมเอาไปแพ็คในกล่องเปล่าเรียบร้อยแล้วนะแล้วมันจะมีอยู่ quest หนึ่งนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับผมก็คือ quest ที่ต้องเก็บรวบรวมไข่มุกทั้งหมด50เม็ดนะคุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะมาเก็บตรงนี้ได้นะครับผมอีกอันนึงคือมรกต20เม็ดนะเก็บเผื่อไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับผมประมาณเวล19 20นะครับผมคุณผู้ชมต้องทำนะคุณผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนะครับว่ามันจะ drop ยังไงนะคุณผู้ชมนะจัดไปปึ๊บตรงนี้นะครับผมอยู่หน้าเมืองเลยนะครับ NPC ชื่อว่าดีไซเนอร์หน้าใหม่นะครับผมคุณผู้ชมอาจจะต้องเคยทำกันบ้างแหละเนาะนะฮะ นี่ก็วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอันนี้ก็คือแบบว่าเหมือนวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะคุณผู้ชมนะครับผมตรงจุดนี้นะครับไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะนี่นะครับผมขับไปเรื่อยๆเลยเนี่ยอันนี้คือเหลี่ยมที่2ละนะครับผมจะมีทั้งหมด2ตัวนะที่ผมจะแนะนำให้รับนะครับผมเนี่ยก็คือนี้เราผ่านแล้วอันนี้คือจุดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเฉี่ยวรถไปเยอะๆนะครับเพราะว่าการเฉี่ยวรถเนี่ยนะครับผมก็จะสามารถทำให้เราแบบว่าเพิ่ม SP ได้นะคุณผู้ชมนะครับนี่จุดสุดท้ายปุ๊บนะครับผมเนี่ยรอบนี้นะครับผม drop เป็นมรกตมาแทนนะแล้วก็มีท่อ1อันนะครับในแต่ละรอบเนี่ยจะ drop ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับอีกคนหนึ่งที่ผมแนะนำมันจะให้รับเนี่ยนะครับผมก็คือคนนี้นะคุณผู้ชมนะครับนี่มิมี่ผู้น่ารัก นะครับอันนี้ก็ไปส่งในตัวเมืองนะคุณผู้ชมนะครับผมส่งในตัวเมืองก็ค่อนข้างที่จะห่างจากจุดเดิมมากหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมี trick 1 trick นะคุณผู้ชมนะครับ ที่แบบว่าคุณผู้ชมดูเสร็จเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะไปทำกันได้นะคุณผู้ชมนะครับเขาเรียกว่าแบบว่าวิธีการลัดนะคุณผู้ชมนะครับผมแป๊บเดียวแล้วคุณผู้ชมจะกลับมาที่จุดเดิมเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ครับก็วิ่งโฟล์นะคุณผู้ชมนะครับผมแล้วสมมติว่าแบบคุณผู้ชมอยู่คนเดียวไม่ได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็สามารถที่จะเล่นได้นะคุณผู้ชมนะครับในแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตาเนี้ยเนี่ยเขาจะ drop อะไรมาให้เรานะนี่นะครับอันนี้คือจุดที่ เนี่ยสุดท้ายแล้วสุดท้ายอยู่นี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บลองดูซิ นี่นะครับผมก็จะ drop มาหมดเลยนะ drop ทับทิมมรกตแล้วก็ไข่มุกด้วยนะคุณผู้ชมนะครับมีท่อมาให้ด้วยนะ ท่อเนี่ยนะครับผมถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมคิดว่ามันแบบนุ่มๆกากๆอะไรอย่างงี้นะครับผมก็สามารถจะไปขายได้นะคุณผู้ชมนะครับบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วสมมุติว่าเราแบบเราวิ่งไปแล้วมันจะได้อะไรวะงงเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับผมในอนาคตเนี่ยคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าอยากจะตีบวกเครื่องยนต์หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเป็นแบบใบบิงโกอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับผมจำเป็นต้องใช้อัญมณีพวกนี้นะครับ ทับทิมไข่มุกคิตตันอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไปตีบวกเครื่องได้นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ไข่มุกเนี่ยที่ผมให้แนะนำให้เก็บไปก่อนเนี่ยนะครับผมเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องใช้ quest ในอนาคตนะคุณผู้ชมนะครับเก็บไปเลย50เม็ดนะคุณผู้ชมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปขายได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับวิธีการขายนะครับผมถ้าสมมุติว่าใครไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำในคลิปต่อไปนะคุณผู้ชมนะครับผม นะครับผมหลังจากที่กดเข้ามา town แล้วเนี่ยนะครับผมมันจะเด้งมาตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมก็มาตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมออกเมืองไปเลยตรงนี้นะครับ นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมารับ quest ดีไซเนอร์หน้าใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะครับทำวนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีเพชรหรือว่าอัญมณีที่ค่อนข้างที่จะเยอะเองนะคุณผู้ชมนะครับ ชวนกูทำไม่วะเหยียดแหมมนะครับผมแล้วก็จะมีของอื่นๆด้วยนะครับผมเนี่ยเช่นของแต่งหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูในตลาดอะไรประมาณนี้ได้นะคุณผู้ชมนะลองดูนะครับ ยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสงสัยมีคำถามแบบไหนนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะหรือว่าคุณผู้ชมมีจุด drop ตรงไหนที่ดีกว่านะครับผมหรือว่ามีคำแนะนำที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วผมจะทำคลิปขึ้นมาให้คุณผู้ชมเองนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังท่านด้วยนะครับ